ยัยตัวร้ายกับนายกระจอก ให้เสียงโดย
จิกโกแถวบ้าน
บ่แม่นโจโจตัวว่า
เออการแหละ
อ้ายยี่เศร้าจ้า
จ๋าว่าจะได้จ๋าคุณสาลี
สัญญากับน้องได้บ่
สัญญาจะได้ละคุณสาลี
ว่าเฮาสิบ่ทิ่มกัน
คุณสาลีบ่ต้องเป็นห่วงนะครับบ่มีมือนั่นแน่นอน
ว้าวจังซี่น้องก็ดีใจ
ฮักบานนี่สิให้ทิมแนวใด
เอ๊ะคือว่าเหม็นกลิ่นสาบควายแถวนี่วะโอ้ผู้สาวตัวเนี่ย ผู้สาวไปนำอ้ายบ่ หือสิขี่เฮ็ดหยังควายให้ปวดหลัง มาขี่ลัมโบนำอ้ายนี่มาไปบ่ ว้าวมีเหตุผล ยี่เศร้าเฮาเลิกกันเถอะ
ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน
คุณดีเกินไป
หอยเห็นคนมีเงินแน่บ่ได้ บัดสัญญานำกันเด้ดื่มละบ่
ลืมแล้ว
ทิมกันแบบบ่หัวซ่าเลยเว้ย เป็นหยังก็บ่บอกผมก่อนว่าบ่มักคนดี ก็คือว่าละความดีมันกินบ่ได้ สุดท้ายก็เอาเหตุผลเน่าๆมาบอกกัน
อ้ายเฮ็ดเวียกอีหยังน่ะคือรวยแท้อ้ายบ่อยากสิโม้ดอกจ้าคือว่าอ้ายนอนกินสมบัติพ่อแม่ก็บ่หมดแล้วอ้อปานนั่นเนาะฝากเนื้อฝากโตแน่เด้ออ้ายจ้าจ้าอยู่กับอ้ายบ่ต้องเป็นห่วงดอกเงินคำก็มีเฮ้ยน้องนอนซื่อๆก็พอแล้วปากหวานอีหลี ตั้งแต่อยู่นำกันมา10 นาทีนี่อ้ายเฮ็ดให้น้องมั่นใจหลายๆเชื่อใจอ้ายโลดล่ะ
บ่คิดบ่ฝันเลย ว่าคนที่อยู่นำกันมา ตั้ง7 ปี ร่วมทุกข์ร่วมสุขนำกัน จิถิ่มกันได้แบบนี้ ก็ผิดที่ผมเองนี่ล่ะ ที่บ่มีแลมโบคือเขา เป็นอีสังอีหมอนี่ อกหักบ่ เออ เปิดเพลงเศร้าอีก ปิดแม่มันเถอะ ยีสาวเอ้ยบ่ต้องเสียใจดอก ผู้หญิงแบบนั้นหั่นอ้ายเจอมาหลายแล้ว สิบ่ให้ผมเสียใจจะได้ละอ้ายก็คนอยู่นำกันมาตั้ง7 ปี สุดท้ายก็ถิ่มเฮาไปหามึงหาแล้วมึงนะมันมีสังมันก็ถิ่มต่อไปแลมโบกินี เออก็บ่แปลกดอกเว้ย คนเฮาซุมื้อนี้ก็ต้องการความมั่นคง ความฮักอย่างเดียวมันกินบ่ได้ เชื่ออ้ายนี่อ้ายผ่านมาหลายแล้ว แล้วสิให้ผมเฮ็ดแนวใด เธอเองก็เป็นได้นะ ก็ได้แต่ขี้เมานี่ล่ะ ประธานบริษัท มันสิเป็นคือว่าอยู่บ่ ขั้นแรกโตก็ต้องตั้งใจเก็บเงินก่อน จากนั้นก็ไปสร้างบริษัทเป็นของตนเอง โอเค เดี๋ยวผมสิลองเบิ่งก็ได้ โอ้ดูป่านนี้ผู้สาวยังบ่มัก เฮ้อ เจ้าพลาดแล้ว สู้ไปนำกันเด้อลูกพ่อเด้อ เฮาทุกข์เฮายากก็แบบนี้แหละ ฉันชอบความขยันของนายนะ แล้วนายจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรล่ะ ผมว่าจะเอาเงินนี้ไปเปิดบริษัทนะครับบ่อยากมาเป็นผัวเจ้ในบ่ล่ะ หาบ่เป็นหยังครับ ผมเกรงใจ
คุณสาลีครับ ว่าจังไดล่ะคุณผัว เงินเฮาสิหมดละได หืมไสว่ามรดกพ่อแม่เจ้าหลาย มันสิเหลือบ่ มึงกินมื้อใดกับปูอลาสก้า แล้วต่อไปสิกินหยัง อ้ายว่าสิเอารถไปขายนะ กินประหยัดประหยัดก็คือสิเหลืออยู่ดอก ข้อยคิดถูกละบ่ที่เอาเจ้ามาเป็นผัวนี่หา แล้วจะมาเอาข้อยเฮ็ดหยังล่ะ ก็คิดว่ามึงมีเงินนั่นแหละเนาะ เจ้าคบข้อยด้วยเงินบ่ แล้วคิดว่าเจ้าหล่อบ่ล่ะ ก็สิไคกว่ามักยี่เศร้าหน่อยนึงหั่นล่ะนะ อุ้ยเว้าใส่ผัวเก่า เซ็งโลด รับจำนำรถซุปเปอร์คาร์ ขายฮ้านนี่แหละ เฮ้ย ผู้สาวจุกรู มีอะไรให้รับใช้หรอคะ คือว่าผมเอารถมาขายให้นะครับ ถ้าแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ฮัลโหลหัวหน้า
มีอีหยังเหรอครับคุณเลขา
มีคนมาขายรถ
รถรุ่นไหนล่ะครับ
รถรุ่นไหนก่อนนะ แลมโบกินี
เออเดี๋ยวผมเสร็จธุระ20 ล้านเดี๋ยวผมสิลงไปเด้อ
โอเคครับคุณประธานบริษัท เชิญออกไปรอด้านนอกไล่เลยค่ะ โอเคครับ ยังด้นบ่ผู้สาวประธานสิมา ถ้าแป๊บหนึ่งค่ะกำลังตรวจเช็ครถ บ่ตรวจก็ฮู้ว่าดีแล้วล่ะครับ ต้องตรวจค่ะเพราะว่ามันคือหน้าที่ เพื่อมึงสิมาได้เนาะ เบิ่งมันยืนเก๊กเอาเท่โอ้ยว่ามันคักรู้สึกว่าคุ้นๆหน้าเนาะ
ยังจำผมได้อยู่บ่
หา มายี่เศร้าตัวนี่
แม่นครับผมยีเช่าเอง แต่ตอนนี้ผมคือประธานบริษัท
หา มันเป็นไปได้จังใดล่ะ
เงินเหมิดบ่ครับคือเอารถมาขาย
หอยยามเกียรติ มันบ่แม่นเงินหมด อยู่เฮือนมีหลายคันก็เลยอย่าเอามาขายนะ จอดไว้ซื่อๆมันก็รก คุณต้องเข้าใจว่าบ้านผมเหลือนะ
โอ้เหรอครับ คุณเลขาตรวจเช็ครถเป็นจะได
เกียร์ออโต้ค่ะ
หมายความว่าจะไดออโต้
ออโต้จูน
ของปลอมบ่
แม่นค่ะของปลอม
ของปลอม รถปลอมแลกกับควายเอาบ่
เย้ยกูหลงผิดตลอดว่ามึงรวย เอาบ่ที่ฮัก แล้วแต่มึง เฮ้ย เอาก็เอาตัว นายชีวิตแน่กูเนาะได้ผัวจน
รถอันนี้เอาไปขายเป็นเศษเหล็กก็ถือว่าทำบุญไป
ค่ะคุณประธานบริษัท คนจนๆแต่จิตใจมิให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็นได้ขี่ควายกับเรา นี่ละสิ่งที่ไผฝันมาตลอดชีวิต
อย่าลืมกดติดตามนำเด้อ